อ่ะหนึ่งหนึ่งอะไรอ่ะสองถ้าเลือกตั้งไม่ได้เพราะอะไร
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
อ่าอ่ะสอง
ที่ใครๆชอบเรียกกันว่าลุงตู่ บอกกับประชาชนไว้ว่า
ความขัดแย้ง
จะรีบจัดการเลือกตั้งหลังการจัดทำรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อย
ใช่ไหม หรือไม่เกิด
นั่นหมายความว่าจากนี้ประมาณหนึ่งปี
เกิดก่อนห้าเจ็ดมันเกิดจากอะไรอ่ะ
ไม่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบรัฐบาลนี้ คนไทยก็ต้องอยู่ภายใต้การบริหารประเทศของเขา
ตีกันนะยิงกันบ้าง
หนึ่งปีที่เหลืออยู่ คนไทยอยากให้รัฐบาลลุงตู่ทำอะไร
เออหนึ่งไม่ผ่านมติมันก็เลือกตั้งไม่ได้
อยากให้ลุงตู่ทำอะไรอ่ะ ความจริงแกก็ทำมาเยอะแล้วนะ แล้วก็ ผลงานเป็นที่ประจักษ์ จนคนทั่วไปถึงอยากให้แกอยู่ต่อ อยากให้เป็นนายก ไปถึงสิบ ปีเลย แต่ผมว่ามัน ไม่ได้ครับ คนเราไม่ได้มาตามระบอบประชาธิปไตย ตอนนี้บ้านเมืองทั่วโลกเขาเป็นระบอบประชาธิปไตยทั้งนั้นน่ะ จะให้ เป็นต่อไปอย่างเนี้ยไม่ได้ ก็ต้องให้มีการเลือกตั้งตามที่ นายกตั้งรถแมพไว้อะ ว่าไม่ปลายปี หกสิบ ก็ต้นปี หกสิบเอ็ด อะไรถึงเนี้ย ตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็อยากจะให้แก้เรื่องคอร์รัปชันนะครับ ปราบขบวนการมาเฟีย พวกมีอิทธิพล บุกรุกที่ ป่าสงวน อุทยาน สปก งบประมาณแผ่นดินนะที่ไปลงโครงการอะไรทั่วประเทศเนี่ย หัวกันประมูลกันเต็มไปหมดเลย และไอ้คนประมูลเนี่ยก็ได้ผลประโยชน์มหาศาล มันเงินเป็นเงินภาษีอากรของประชาชน จะได้เซฟ อย่าง ทำโครงการรถไฟใต้ดินเนี่ย ที่ฉันใช้ม สี่สิบสี่ถูกแล้ว ถ้าไม่ ทำแบบนี้ เกิดยาก ตอนนี้ไม่มีคนว่าเห็นไหมครับ เพราะว่าท่านทำถูกวิธีก็เลยอยากให้ลุงตู่ทำอีกเยอะ นี่ผมยังมีอีกเยอะนะครับเนี่ย
ถ้าผมมีโอกาสทำงานวันสุดท้าย ผมจะทำให้ที่สุด ไม่กลัวใคร ที่จะโกรธและโมโห ไม่กลัวใครที่จะไม่รัก ผมจะฝากเรื่องการบริหารจัดการของกระทรวงศึกษาธิการ รูปแบบโครงการโครงสร้างต่างๆ ขอให้เสร็จสิ้นภายในวาระที่ท่านดำรงอยู่ เพราะว่ากระทรวงนี้เป็นกระทรวงที่สำคัญ เป็นกระทรวงที่จะผลิตผลิตผลผลิตคนขึ้นไปในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ใต้โต๊ะกับเด็กฝากเข้าเรียน ไม่ว่าจะเป็นทุกจังหวัดทุกโรงเรียนที่เป็นอัตราแข่งขันสูง ให้ผู้บริหารทุกท่าน ดำเนินการตามที่ท่านสั่งการ แต่ว่าด้านการเกษตร สินค้าด้านการเกษตรให้ผู้บริโภคได้ติดต่อประสานงานซื้อ จากผู้ผลิตโดยตรง เพราะสิ่งหนึ่งที่เราจะลด ราคาการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนั่นคือการผู้บริโภคพบกับผู้ผลิต เรื่องปัญหาเรื่องสังคมผลฝากเรื่องปัญหาการคอร์รัปชัน
ชอบชอบการทำงานของท่าน เพราะท่าน รักประเทศไทยรักพระมหากษัตริย์ คอร์รัปชัน ยาเสพติดเนี่ยคือกังวลมากค่ะ
ชอบไม่ชอบมันก็กึ่งนึง เอายังไงหนูอยากให้มีเลือกตั้งไหม
ผมก็อยากให้เลือกตั้งเร็วๆเหมือนท่านนายกพูดไว้ นะเดี๋ยวคือถ้าหากจะไม่เลือกตั้งในปีเนี่ยหกสิบเนี่ยมันก็จะผิดคำพูดของนายกไปตอนนี้ทั้งอบตอะไรก็หมดวาระแล้วก็ต้องรักษาการแทนกันไปเรื่อยยศ กินเงินรัฐบาลเรื่อยไปเนี่ย นะตัวอยากให้เลือกตั้งเร็วๆอยากจะได้อบตมาแล้ว
เห็นควรที่จะให้รัฐบาลชุดนี้ปรับปรุงระบบพรรคการเมืองให้เข้มแข็ง และ มีศักยภาพ แล้วก็มีธรรมาภิบาลในระบบพรรคการเมือง
คืออยากให้นำตัวผู้ที่จาบจ้วงล่วงเกินสถาบัน มาลงโทษให้ได้ส่วนเรื่องที่สอง คือการทวงคืน ผืนที่ ที่ถูกบุกรุกเขากลับมาเป็นของชาติ คนดี ทำดี ง่ายครับ แต่คนไม่ดี ทำไม่ดี ง่ายกว่า
ดิฉันอยากจะให้ท่านนายกนะคะดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงและใกล้ชิด เพราะทุกวันนี้ประชาชนที่อยู่ทางด้านล่างนะคะไม่ว่าเป็นด้านการเกษตรสินค้าต่างๆของเกษตรกรทุกวันนี้นะคะลำบากเหลือเกินนะคะการทำอะไรก็แล้วแต่อยากจะให้ประชาชนมีการตรวจสอบทางภาครัฐมาจากภาคประชาชนด้วยค่ะ
ท่านก็พูดไป วันต่อวันด้วยความที่ท่านเป็นทหาร ท่านมักจะพูดอะไรก็ พูดพูดไปก่อนเพราะว่าท่านไม่ใช่นักธุรกิจ จะมาให้บริหาร ประเทศเป็นแบบนักธุรกิจหรือนักวิชาการทั้งหลายที่ คอยจะพูดว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแล้วลองให้นักวิชาการท่านมาบริหารเองท่านก็บริหารไม่ได้ก็อยากให้ลุงตู่เนี่ยบริหารประเทศให้ จนในโครงการ ขนส่งมวลชนอะไรต่างๆรถไฟรางคู่รางเดี่ยว อะไรเนี่ยให้มันเสร็จเรียบร้อย
อย่างแรกต้องขอบคุณลุงตู่ที่เข้ามาบริหารบ้านเมืองในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดและเชื่อว่าท่านทำดีที่สุดให้กับทุกๆคนสำหรับงานที่อยากจะฝากต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของปากท้องประชาชนเรื่องของเศรษฐกิจโดยภาพรวมการค้าการขายในบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดเล็กๆนะคะไปจนถึงร้านรวงร้านโชห่วยต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการขายมันหมายถึงปากท้องของประชาชนแล้วก็เรื่องของเด็กเยาวชนนะคะในช่วงนี้หนูเชื่อว่า น่าเป็นห่วงถ้าลุงตู่มีแนวนโยบายด้านนี้ได้จะขอบพระคุณมากๆ
อยากให้ดูแลเรื่อง พืช พืชเกษตรราคามันตกต่ำ อันที่สองก็อยากให้ดูแลโครงการ ของการลอกคลองจะเป็นโครงการของทหารผ่านศึกที่ไปลอกห้วยหนองคลองบึงน่ะ รู้สึกว่าลอกแล้วไม่ได้มาตรฐานสองอยากให้ดูแลแต่เทศบาลหรืออบตทุกที่น่ะรู้สึกว่าการพัฒนาน่ะ การก่อสร้างการพัฒนารู้สึกว่า จะด้อยคุณภาพมาก
ให้ราคาผลผลิตของเกษตรกรขึ้น เช่น มันสำปะหลัง อ้อย แล้วก็ข้าวครับ
ผมก็อยากจะให้รัฐบาลนะฮะ ช่วยกันปราบปรามยาเสพติดนี่ที่ดินสปกและพวกคอร์รัปชัน
โอ้อยากให้เขาเนี่ย ปราบคอร์รัปชันทั้งหมด
นะครับผมก็อยากให้ นายกนะครับ ช่วยพิจารณานะครับสำหรับ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับ น่าจะเป็นคนที่ มีความรู้นะครับโดยตรงทางด้านการศึกษาครับ
คืออยากเห็นประเทศนะครับมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับประชาชนคนไทยอยู่ดีกินดีครับผมสิ่งที่อยากเห็นตอนนี้เลยครับ
นี่ไม่ใช่การทำโพลตามหลักวิชาการแต่เสียงเหล่านี้ก็เป็นเสียงที่สะท้อนถึงความต้องการของประชาชนคนไทยต่อรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหรือลุงตู่
ตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นาน